ที่ว่าใครที่อยากที่จะเกิดในดินแดนสุขาวดีก็ต้อง มีความศรัทธาในพระอามิตาภพุทธ พร่ำบ่นพระนามของพระองค์แล้วก็ปรารถนาที่จะไปเกิดในดินแดน สุขาวดีถ้าเปรียบเทียบดินแดนสุขาวดี ก็คือคนที่ไปเกิด จะเกิดเป็นชาติสุดท้ายแล้วก็เข้านิพพานไปเลย จากโครงเรื่องนี้ก็คือมีลักษณะ เหมือนกับ สวรรค์ชั้นสุทธาวาสก็คือเกิดเป็นชาติสุดท้ายแต่ว่าสวรรค์ชั้นสุทธาวาสนี่สำหรับคนที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยะแล้ว ที่สามารถที่จะไปเกิดได้โดยเฉพาะพระปุกุสาติเนี่ยก็คือท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้วแล้วก็ไปเกิดที่สวรรค์ชั้นสุทธาวาส แต่ว่าในความเชื่อของมหายานคนที่ไปเกิดใน ดินแดนสุขาวดีนั้นก็เป็น คนธรรมดาทั่วไปไม่จำเป็นต้องบรรลุธรรมแต่อย่างใด